ฮัลโหล อีกครั้งหนึ่งพบกับครัวบ้านไร่เรือนอลิสา วันนี้จะมาแนะนำเมนูกับแกล้ม หอมสายน้ำแห่งชีวิต ม่านน้ำตก ณ บ้านไร่เรือนอลิสา วันนี้เราไปครัวบ้านไร่กับอีกหนึ่งเมนู ปลาซาบะ เราจะทำปลาซาบะเบิร์นไฟ แต่ตัวนี้เราดองมาเรียบร้อยนะฮะ เราซื้อแบบสำเร็จมานะฮะ เป็นปลาซาบะดอง เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราได้ปลาซาบะมานะครับนี่นะฮะ เราก็ต้องมาลอกหนังก่อน เสร็จปั๊บเราก็จะได้เนื้อปลาซาบะเขาจะเอาก้างอะไรออกเสร็จแล้วเขาดองนะฮะ นี่คือเป็นสำเร็จมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาบั้ง บั้งนะฮะ บั้งนิดๆนะฮะ เราก็จะเตรียมจานสำหรับเบิร์นด้วยไม้พร้อมไม้ไผ่นะฮะ ถ้าใช้ไม้ไผ่มันจะหอมนะฮะ เราก็วางเลยนะฮะนี่ มันก็จะเป็นลักษณะรูปแบบนี้นะฮะ อีกหนึ่งเมนูกับแกล้ม ปลาซาบะเบิร์นสไตล์โอซาก้านะฮะ เมนูนี้ง่ายฮะ แต่ต้องดองมาก่อนแล้ว เราก็จะทำการเบิร์นนะฮะ นี่เขาเรียกว่าเมนูปลาซาเบิร์นปลาซาบะเบิร์นณบ้านไร่เรือนสา อีกร้อยยี่สิบวันพบกันกับเมนูนี้นะฮะ หอมหอมอร่อยมาก เราก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลยนะครับ พร้อมน้ำจิ้ม โอเค